รอดปาฏิหาริย์หวิดสลดหมู่อุบัติเหตุรถบรรทุก6ล้อพุ่งเสย รถตู้นักเรียนบาดเจ็บระนาว12คนสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะคะเกิดเหตุการณ์ รถ6ล้อนะคะรถบรรทุก6ล้อชนท้ายรถตู้นักเรียนอีกแล้วนะคะซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้รับแจ้งเหตุว่า รถบรรทุก6ล้อชนท้ายรถตู้โดยสารรับส่งนักเรียนนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายราย เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนหลวงชนบทหมายเลข2397นะคะ ถนนเส้นนิคมสร้างตนเองวัดช้างหมอบพื้นที่บ้านทะเลาะกอง ตำบลโคกสะอาดอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะพบรถบรรทุก6ล้อยี่ห้ออิซูซุสีขาวหมายเลขทะเบียน 81-5597 สุรินทร์นะคะจอดอยู่บริเวณริมไหลทางนะคะกีดขวางทางจราจรอยู่หนึ่งช่องทางนะคะตรวจสอบแล้วไม่พบคนขับในที่เกิดเหตุเลยนะคะ ถัดไป พบรถตู้ส่งนักเรียนนะคะยี่ห้อโตโยต้าสีขาวป้ายเหลืองนะคะ ทะเบียน 30-0451 สุรินทร์นะคะ ถูกชนเข้าที่ท้ายในสภาพด้านท้ายประตูหลังนี่ พังเสียหายยับเยินเลยนะคะนี่เลยนะคะเป็นแบบนี้นะคะ โดยคนขับรถตู้นะคะคือนายพิชยุทธงามเฉลียวอายุ34ปีนะคะ ผู้ขับขี่รถตู้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะถัดไปในจุดเกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน11รายนะคะแยกเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ6ราย มีแผลถลอกตามร่างกายแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัส5รายนะคะ มีอาการทางกระดูกแขนขามีแผลถลอกตามร่างกายนะคะ รู้สึกตัวดีนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วนะคะ จากการสอบถามคนขับรถตู้นะคะเล่าว่าเขาได้ขับ รถนี่รับส่งนักเรียนจากโรงเรียนในอำเภอปราสาทนะคะเพื่อไปส่งที่บ้านเป็นประจำทุกวันนะคะมาถึงจุดเกิดเหตุได้จอดรถนักเรียนที่บ้านโคกสะอาดพัฒนานะคะหลังจากส่งเสร็จเขาก็ได้ขับรถตู้ขึ้นถนนใหญ่เส้นนิคมสร้างตนเองวัดช้างหมอบนะคะกำลังจะมุ่งหน้าไปส่งนักเรียนที่ส่วนมากอยู่ปลายทางคือบ้านทะเลาะกองนะคะ ขณะนั้นนะคะเขาก็บอกว่าจู่ๆได้มีรถบรรทุก6ล้อนะคะวิ่งมาด้วยความเร็วชนเข้าที่ท้ายรถตู้เขาอย่างจังนะคะเสียงสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะทำให้ผู้โดยสารที่อยู่ในรถซึ่งเป็นนักเรียนนะคะกระเด็นกระดอนทับกันอยู่ภายในรถ เขาจึงจอดรถลงมาเปิดประตูข้างพบว่านักเรียนได้รับบาดเจ็บนอนร้องครวญครางขอความช่วยเหลือกันละงมเลยนะคะก่อนที่จะวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากพลเมืองดีให้แจ้งตำรวจนะคะ ในความโชคร้ายก็ยังถือว่าโชคดีนะคะเพราะว่ายังไม่ต้อง มีคนเสียชีวิตนะคะก็ขับรถขับลาระวังนะคะนี่เลยขับเร็วก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะบางทีเบรกไม่อยู่นะคะชนเข้าอย่างจังโชคดีที่ไม่มีใคร เป็นอะไรที่ ร้ายแรงมากกว่านี้นะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนะคะส่องเลขรถตู้เลยนะคะเพราะว่า ทำให้เด็กรอดมานะคะนี่เลยนะคะคือทะเบียนรถตู้นะคะ300451สุรินทร์นะคะ นี่เลยนะคะ ในขณะที่รถบรรทุก6ล้อคือทะเบียน815597นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ระมัดระวังในการขับรถด้วยนะคะสวัสดีค่ะ